นี่ก็เป็นวันที่สามของการเดินทางแล้วนะ วันที่หนึ่งเราก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนวันที่สองเราก็พักอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนวันนี้เป็นวันที่สามแล้ว เราเดินทางไปที่จังหวัดตราดกัน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะ ภาวนาสาธุสาธุก็อย่าได้มีเมฆฝนมาเลยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าช่วงนี้จะมีพายุฝนตกมา โอ้อย่าเพิ่งมาเลยนะ เดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุกนะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเราตื่นเต้นกันอีกวันหนึ่งเลย เพราะว่าเราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้ว นั่นคือเกาะช้าง ซึ่งเราได้แพลนกันไว้ว่าเราจะพักกันอยู่ที่เกาะช้างประมาณสองคืนสามวัน ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาตินะครับ ที่นี่นะครับได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ท่าเรือแห่งนี้นี่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเล่ากันว่าสั้นที่สุดนะครับ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ เกาะช้างกับท่าเรือธรรมชาติแห่งนี้อยู่ใกล้ที่สุดแคบที่สุดนะครับทำให้ระยะเวลาในการเดินทางนี่ไปไวกว่าท่าเรืออื่นๆนะครับท่าเรือแห่งนี้จึงได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ สังเกตจากรถนะครับ เยอะแยะผู้คนก็มากจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมาแต่เช้านะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครที่คิดจะมาเที่ยวนะครับ ที่เกาะช้างให้เดินทางมาที่ท่าเรือแห่งนี้ตั้งแต่เช้าๆนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่ก็โอ้โหเรียกว่าเยอะแยะกันพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่าเรือแห่งนี้นะครับ มีเรือเดินทางนี่เรียกว่าตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวครับ เริ่มให้บริการตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงนู่นแหละทุ่มหนึ่งนะครับ ออกทุก สี่สิบห้า นาที เรียกได้ว่าตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละคือความสะดวกนะครับว่าทำไมคนถึงอยากมาเที่ยวที่เกาะช้างแล้วก็มาข้ามเรือที่อ่าวทับแห่งนี้ เออข้างหลังตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลย เย้ ได้เที่ยวทริปนี้แล้ว
โดนโดน
หันไปค่ะหันไปค่ะ
โดน
ระวังเด้อ
นี่
นู่นนะครับโน่นรถเราจอดอยู่โน่นนะมิวเอ็กคันแรกเลยนะครับ อ่า แล้วก็นี่ดูหน้าของเปิ้ลปูปอนะครับ ตื่นเต้นไหมปอตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะจะได้ข้ามเกาะนะคะปูปอลุงโต้งนะฮะตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นมากครับ โอเคโอเค ลมแรงมากเลยนะครับ แล้วเราก็ขึ้นฝั่งที่ท่าเรือสับปะรดแล้วก็ขับรถขึ้นไปโอ้โหทางก็มีหลายโค้งหลายศอกหลายมุมนะครับโค้งหักศอกเนี่ยมีตอนนี้รถดับด้วยนะครับผมตั้งสติสตาร์ทใหม่แล้วก็เดินทางต่อไปนะครับผมเพื่อไปถึง ที่พักรีสอร์ทที่เรา booking ไว้นะครับผม เนี่ยเป็นไงเส้นทางโอ้โหถ้าไม่ชำนาญ งานจริงๆก็ลำบากเหมือนกันนะและแล้วก็ถึงนี่เลยครับบ้านปูรีสอร์ทนะครับ เมื่อมาถึงบ้านปูรีสอร์ทเราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับก็พบกับความโอ้โห ความสวยงามอลังการนะครับข้างหลังเนี่ยก็เป็นชายทะเลมีที่พักมีที่ตากอากาศมีที่นั่งเล่นมีที่ทานอาหาร สวยงามอากาศเย็นนะครับ เนี่ย มาชมบรรยากาศกันนะครับ สุดยอดนะ มีร่มไม้ชายคาแล้วก็มี โขดหินมีเปลนั่งเล่นมี มานั่งนั่งเล่นฮะน่านั่งจริงๆนะเรียกว่าขึ้นมาจาก ทะเลแล้วก็ปีนเขาขึ้นมานี่หายเหนื่อยเหมือนปลิดทิ้งกันเลยจริงๆนะครับ เห็นไหมสวยไหมท่านผู้ชมสวยไหมให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด ตราดนะเมื่อคืนเราอยู่ที่จันทร์วันนี้เรามาที่ตราดครับชายหาดกับจังหวัดจันทบุรี สวยงามสวยงามอลังการนะชายหาดทรายสวยงามมากเลยนะครับนะเย็นนี้เราเราพักอยู่ที่ รีสอร์ทบ้านปูนะโอ้โหเรียกว่าบรรยากาศนี้เรียกว่าสมดังคำล่ำลือนะไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังงานนี้นะฮะเนี่ยมี นักท่องเที่ยว นะครับเนี่ย ต่างชาติโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดนะ อ่าแล้วก็มี นะ น้ำทะเลเขียวขจีเลยนะฮะเรียกว่าวันนี้เราดันด้นมาโอ้เรียกว่า เหนื่อยปีนปีนเขามาตื่นเต้นมากเลยแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้โอ้โหแต่เมื่อเรามาถึงรีสอร์ทที่แห่งนี้นะครับเรียกว่า หายเหนื่อยเหมือนปลิดทิ้งเลยสองวันกับ สามเอ้ยสองคืนกับสามวันเราจะอยู่กันที่นี่กันแบบยาวๆนะฮะเดี๋ยวเราจะ จัดรูปถ่ายรูปมาอัปเดตนะฮะให้ให้ ให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะของผอ.ยาพาสุขนะได้ชมกัน เรื่อยๆเรื่อยๆนะโอ้โหดูดูบรรยากาศ สุดยอดมากเลยนะ แล้วตอนแดดร่มลมตกสักหน่อยนะแล้วก็จะพากันไปเล่นน้ำทะเลกันแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆกันนะฮะทริปนี้นะเรียกว่า สุด สุดเหวี่ยงแน่เลยนะอ่ะ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวจะถ่ายชมอากาศอ่ะถามความรู้สึกเด็กเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะอันนี้อันนี้กามปูค่ะตื่นเต้นมาเลยค่ะอ้าว อันนี้กามอันนี้
โอ
พี่โอ้เปิลอันนี้ที่
แมงปอ
แมงปอนะฮะโอ้โห บรรยากาศเห็นไหม หายเหนื่อยมันปิดทิ้งนะ โอ้โห ขึ้นเขามา นึกว่าจะไม่มีเขานะ ปรากฏว่า โอ้โห ทางคดเคี้ยวไกวขึ้นมาถึงนี่ นะ สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย สุดยอด สุดยอดนะฮะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ตอนนี้อยู่ในมากไม่ไงน้องหาด
เปิ้ลปูค่ะ
ไม่ใช่ ผอ.ยาพาสุขค่ะ ตอนนี้อยู่กับ โอเปิลและกับปุนะคะวันนี้เรามาที่ไหนกัน
มาที่ มาที่เกาะช้างนะคะ
เรามาที่เกาะช้างนะคะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ บ้านปูรีสอร์ท ตอนนี้เราอยู่ที่ริมทะเลจ้า เห็นไหม เห็นไหมน่ะ
เย็นมากๆค่ะ
เย็นมาก ลมเย็นมาก แรง เดี๋ยวเรารอเช็คอินเข้าที่พักนะคะ ตอนบ่ายโมง มันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเอาใหม่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ
สี่โมงครึ่งอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำทะเลริมทะเลกันดีกว่าค่ะ
ใสมาก
น้ำใสมาก เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูกันไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราเจอลิงคิงคอง อยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะ ถอดรองเท้าเราก็จะ ไปดูที่ริมทะเลกันว่าน้ำทะเลมันใสขนาดไหน ซึ่งมันใสมากๆค่ะทุกคน ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แล้วเดินไปได้ไหม ได้ไปไปกัน
แป๊บนึงไปถอดรองเท้ามันต้องถอดถอดเดิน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 
นี่เดินไปได้ไหม
อุ้ยเดินไปด้วย
เดินไปได้ไหม ได้ เดี๋ยวเราเดินไปกัน
ถอดรองเท้าได้ไหม
ได้ น้ำใสมากค่ะ ไปค่ะ
เพิ่งค่ะยังไม่เสร็จ
เอา เอาเจอกันตอนกัมพูถอดรองเท้าเสร็จนะคะ
แป๊บนึง <laughs>
ตอนนี้กัมพูถอดรองเท้าเสร็จแล้วนะคะ
ครึ่งชั่วโมง
เรากำลังโอ้ย
เดี๋ยว
เราอูทรายนิ่มมากค่ะ ว้ายปู ปูจิ๋ว น้ำใสมากค่ะ
อุ้ยใสมากทุกคน เหลวเป๋ว
อุ้ยเปียก น้ำใสมากค่ะทุกคนดู ทุกคนดูดิ น้ำทะเล วิ
พี่ว่าถ้าปูล้มอ่ะ
น้ำใสมากค่ะ
เดี๋ยวลอง
อะไรอะไร อ่ะถือถือ ถือ
<laughs> ตอนนี้นะคะ แบบคลื่นก็แรงลมก็แรงอะไรก็แรงไปหมดนะคะ
พอตกตอนเย็นท้องก็เริ่มหิวแล้วนะครับเราจะไปหาอะไรทานกันดีในช่วงเย็นๆนี่เลยนะครับ เราจะไปกินหมูทะกันโดยเจ้าของรีสอร์ทก็ติดต่อรถสองแถวให้เราขึ้นไปนะครับไปกินหมูกระทะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขับรถขึ้นไปเองเพราะว่า หนทางเนี่ยมันลาดชันแล้วก็เป็นทางคดเคี้ยวหลายคดเคี้ยวมากนะฮะ อีกคนหนึ่งเราก็ไม่ชำนาญทางด้วยนะฮะรถอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้ เจ้าของรีสอร์ทก็เลยแนะนำให้เราขึ้นรถสองแถวไปเลยดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ และนี่คือเส้นทางตามทางนะฮะมีร้านของขายเยอะแยะมากมายนะสวยงามมากนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะด้วยนะครับผม นี่ครับเส้นทาง และแล้วก็มาถึงนี่เลยนะครับ บุฟเฟ่นะครับ อ่าเป็นบุฟเฟ่ทะเลนะครับเรามาก็หวังสิ่งนี้เลยนะครับโอ้ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะแต่เมื่อมาถึงแล้วเจอร้านเจอบรรยากาศนี่ครับ เนี่ยร้านอาหารครับ เป็นร้านบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ทะเลมีอาหารทะเลสดๆนะ ลูกค้าก็เยอะแยะมากมายอาหารก็รู้สึกว่ามีเยอะนะมีแต่อาหารสดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยดูชมบรรยากาศข้างในนะ แนะนำเลยนะครับถ้ามาที่ เกาะช้างเนี่ยก็ต้องมาที่นี่เลยนะฮะมีอาหาร ให้เราเลือกสรรคัดสรรแบบจุใจกันไปเลยนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะจัดเต็มเลยนะครับอาหารทะเลเพราะว่าเรามาที่ทะเลเราก็ต้อง กินอาหารทะเลกันและนี่ก็มีอาหารพวกอย่างอื่นก็มีนะครับไม่ใช่แต่อาหารทะเลอย่างเดียวนะฮะ นี่นะครับมาดูบรรยากาศเนี่ยมีปูตัวโตๆสดๆเลยนะฮะอ่าเนี่ย อาหารอย่างอื่นก็มีครับปะปนกันไปนะฮะข้าวผัดน่าอร่อยจังเลยนะครับผม เห็นไหมผลไม้รากไม้ก็มีนะครับผลไม้รากไม้นะ มีกล้วยมีสับปะรดมีแตงโมนะครับเนี่ย เนี่ยครับเราก็ วันนี้ก็น่าจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกคนละหนึ่งกิโลแน่ๆเลยนะ <laughs> นี่กุ้งดองตัวสดใหญ่ๆปูตัวใหญ่ๆสดๆเนี่ยปิ้งกัน โอ้โหสุดยอดมากนะครับสำหรับอาหารมื้อนี้น่าจะ น้ำหนักน่าจะเพิ่มขึ้นคนละหนึ่งกิโลกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนี่ย ชมบรรยากาศโอ้โห น่าอร่อยมากจริงๆเลยนะครับเนี่ย
กุ้งกับปูม้า
มีแต่สดๆนะรสชาติก็โอ้โหสุดยอดนะผม เนี่ย ความแตกต่างจากบ้านใหญ่ บ้านเล็ก เล็ก สำหรับตอนนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย